นับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญแห่งวงการตลกครั้งยิ่งใหญ่สำหรับการเสียชีวิตของน้าค่อม ชวนชื่นหรือชื่อจริงอาคมปรีดากุลที่จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันนี้หลังติดเชื้อโควิด -19 โดยไอซ์ณภัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมได้โพสต์ข้อความระบุว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะทำให้บรรดาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงต่างร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้าค่อมในครั้งนี้ หากย้อนไทม์ไลน์อาการป่วยของน้าค่อม ชวนชื่นที่ทราบว่าตัวเองติดโควิด -19 และเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน หลังจากน้าค่อมทราบว่าบอลเชิญยิ้มติดโควิดเมื่อวันที่ 10 เมษายนทางครอบครัวได้พาน้าค่อมไปตรวจโควิดทันทีแต่ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำยาตรวจหมดและได้รับการตรวจในวันที่ 11 เมษายนและตรวจทั้งครอบครัวรวม 11 คน ช่วงเย็นวันที่ 12 เมษายน 2564 ทางโรงพยาบาลแจ้งผลว่าน้าค่อมติดโควิดวันที่ 17 เมษายนปอดน้าค่อมเป็นฝ้าหนาจึงย้ายโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU วันที่ 18 เมษายนน้าค่อมมีอาการเหนื่อยมีภาวะออกซิเจนต่ำวันที่ 19 เมษายนพูดช้าลงมีอาการเหนื่อยออกซิเจนต่ำแพทย์ไปทำ CT สแกนวันที่ 20 เมษายนน้าค่อมมีอาการเชื้อลงปอดส่วนภรรยาของน้าค่อมคือแม่เอ๋ได้รับการยืนยันว่าติดโควิด -19 วันที่ 22 เมษายนน้าค่อมมีอาการปอดอักเสบมากและมีอาการหนักลงไปอีกคือไตวายและวันที่ 29 เมษายนไอซ์ณภัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมโพสต์อัปเดตอาการว่าน้าค่อมอยู่ในภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทั่งล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ 30 เมษายนน้าค่อมเสียชีวิตลงอย่างสงบ การเสียชีวิตของน้าค่อมจากโรคโควิด -19 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนเป็นวงกว้างที่ใครๆต่างให้ความสนใจและต้องกลับมาตระหนักเกี่ยวกับโรคนี้กันอย่างเข้มข้นจริงจัง นายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ที่ปรึกษากรมควบคุมโรคและกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขแสดงความเห็นถึงกรณีการเสียชีวิตของน้าค่อม ชวนชื่นโดยระบุถึงปัจจัยที่ทำให้เสียชีวิตว่าในช่วงระยะเวลา 7 วันอันตรายต้องเฝ้าระวังหลังจากป่วยให้ดีเพราะอาการของโรคจะปรากฏขึ้นในช่วง 7 วันหลังได้รับเชื้อ ดังนั้นเมื่อสงสัยว่าตัวเราอาจติดโควิด -19 ควรรีบตรวจหาเชื้อ เมื่อพบว่าตนเองติดเชื้อต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยเร็ว เพราะยิ่งถึงมือหมอไวเท่าไหร่ก็อาจจะช่วยให้รักษาหาย แต่สำหรับบางคนหากมีปัจจัยของโรคประจำตัวก็อาจจะหายยากขึ้น โรคประจำตัวหลายอย่างอาจทำให้อาการทรุด ซึ่งโรคประจำตัวถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 น้าค่อมเองมีโรคประจำตัวคือเบาหวาน ความดัน เส้นเลือดสมองตีบ และเชื้อโควิดได้ลงปอด ส่งผลให้เกิดภาวะไตวายตามหลัง จากนั้นอาการก็แย่ลงเรื่อยๆ อวัยวะหลายอย่างเริ่มไม่ทำงาน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา นายเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้าค่อมในเฟซบุ๊กส่วนตัว เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ว่า ในเรื่องการเสียชีวิตของน้าค่อมมีอุทาหรณ์ให้เราต้องเรียนรู้และทบทวนเกี่ยวกับมาตรการโรคโควิด -19 โดยรัฐต้องเน้นย้ำและเข้มงวดเรื่องการป้องกันกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง จะเจ็บป่วยหนักและเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิด -19 นั่นคือกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน หัวใจ โรคอ้วนเป็นพิเศษ การฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 นั้น เป้าหมายขณะนี้คือการป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิต จึงควรเร่งฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเร็วขึ้นกว่าแผนที่กำหนดไว้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดขยายเป็นวงกว้างและรวดเร็วมากกว่าที่เคยคาดเอาไว้